สวัสดีค่ะ ข่าวอุบลต้นชั่วโมงวันนี้นะคะ พบกับดิฉันสุกัญญาสุวรรณโค ชาวนาอุบลหว่านไถเมล็ดพันธุ์ข้าว รับวันพืชมงคล ชาวนาอุบลถือฤกษ์วันพืชมงคล ทำนาหวังให้ผลผลิตงอกงาม เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ดี สืบทอดวัฒนธรรมจากบรรพบุรุษ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดอุบลราชธานี เกษตรกรชาวนาได้ทำการหว่านไถเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อทำเป็นต้นกล้าใช้ปักดำ โดยนางประไมยวารสุข ชาวนาบ้านบาก ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง ระบุว่า การหว่านไถนาทำสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่ เพราะเป็นวันมงคลจะทำให้ผลผลิตงอกงาม จึงต้องทำการหว่านไถในวันพืชมงคล สำหรับนางประไมยมีนาแปดไร่จึงได้ผลผลิตในเกณฑ์ดีในแต่ละปี สุกัญญาสุวรรณโค นักศึกษาฝึกงานสื่อสร้างสุขอุบลราชธานี รายงาน